อีกเดี๋ยวหน่วยสคาร์ดจะเข้าสู่บราโวพร้อมรับมือ เบิร์ดกาลอนเตรียมพร้อมออกตัว เริ่มสู้ได้เลย
วิลโค
อ๋อ จะให้ฉัน ยืมพลังงั้นสินะ เอาละ
อุลตร้าแมน
เบลซ่า
อุลตร้าแมน เบลซ่า
僕らが紡ぐ果てない旅を今日も鼓動を震わせ確かめてる。空の青さに応えてくれた君の心に触れながら一人じゃないから胸に抱いた希望を掲げ共に走り出してゆける。諦めないことを強さと呼んで星に射抜かれて一つになった瞬間を今も立ち上がるたび思うよ。きっと響き合う僕らの祈りのために全てを超えて Blazer With me Blazer 光を明日を導け。星に射抜かれて一つになった瞬間を今も立ち上がる。
โลกเราพบเจอสัตว์ประหลาดบ่อยครั้ง คราวนี้ถึงกับเจอสัตว์ประหลาดอวกาศ
ตอนพิเศษ
ฮะ
ไล่ตามร่างจริงของสิ่งมีชีวิตยักษ์
เราเห็นร่างกายบางส่วนของมันแล้วค่ะ หน่วยพิทักษ์โลกใช้เมืองอิเคบุคุโระเป็นแนวป้องกันสุดท้าย
เฮ้ยหยุดแป๊บหนึ่งสิอ๋อครับ
พวกเขาจะทำลายบาซังก้าเพื่อหยุดมันเอาไว้ตรงนั้นให้ได้ค่ะ
นี่มัตสึ
ครับ
ภาพประกอบเรามีแค่นี้ใช่ไหม
อืม แค่นี้แหละครับ
อืมมีแต่ภาพจากข่าวกับรายการทีวีทั้งนั้นเลยนะคือมันแบบเฮ้ยภาพซ้ำๆกันทั้งนั้นเลยอะ
อืม หาจากที่คนทั่วไปโพสต์ไว้ไหมครับ
เออนั่นสินะ
เหนื่อยหน่อยนะคะ
โอ้เช่นกันนะเรโกจัง
เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ
ครับ
โทษทีนะยุ่งอยู่แท้ๆ
ไม่หรอกค่ะคุณซาบุเรียกฉันปฏิเสธได้ยังไง รายการพิเศษเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ รายงานพิเศษไล่ตามร่างจริงของสิ่งมีชีวิตยักษ์ประมาณเนี้ยความยาวร่วมสามชั่วโมง
อืม อืม สามชั่วโมง สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> อืม
แต่มันคือข่าวที่ผู้ชมอยากรู้ที่สุดในตอนนี้นี่นะ
ตามนั้นเลยล่ะเพราะงั้นเรโกจังก็ไปทำข่าวมาหลายที่อะนะ
ค่ะ
เลยอยากชวนมาช่วยกันนะ
ยินดีเลยค่ะ ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้
Thank you ตอนนี้พวกฉันกำลังดูคลิปของเรโกะจังอยู่พอดีเลยอะ
อ๋อ อ๋อที่อิเคบุคุโระ
เดี๋ยวเปิดตั้งแต่แรกอีกรอบแล้วกันนะครับ
เออ
ตอนนี้เกิดระเบิดอีกแล้วค่ะ โลกเราพบเจอสัตว์ประหลาดบ่อยครั้ง คราวนี้ถึงกับเจอสัตว์ประหลาดอวกาศฮะ
อันดับแรกเลย
เริ่มเห็นร่างกายบางส่วนของมันแล้วค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสถานการณ์ในที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้าง
หน่วยพิทักษ์โลกใช้เมืองอิเคบุคุโระเป็นแนวป้องกันสุดท้าย
ค่ะ
พวกเขาจะทำลายบาซันก้าเพื่อหยุดมันไว้ตรงนั้นให้ได้ค่ะ
ชื่อมาซันก้าใช่ไหมเป็นสัตว์ประหลาดอวกาศสินะ
ทางหน่วยพิทักษ์โลกแถลงว่าอย่างนั้นนะคะ
เท่าที่เห็นจากในคลิป มันยิงอะไรบางอย่างซูมออกมาจากแขนด้วยล่ะครับ
อ๋อเออไอ้นั่นน่ะสุดยอดไปเลยนะ
ตอนนั้นหน้างานวุ่นวายมากค่ะ เสียงระเบิดดังซะจนสื่อสารกันไม่ได้เลย
โอ้อย่างนี้นี่เอง
เครื่องบินรบของหน่วยพิทักษ์โลกก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยสักนิด
ก็มันเป็นถึงสัตว์ประหลาดอวกาศนี่นะ
และคนที่มาปรากฏตัวในตอนนั้นก็คือ มนุษย์ยักษ์ปริศนา อุลตร้าแมนเบรซ่า
ตอนที่ดูถ่ายทอดสดฉันถึงกับสั่นเลยล่ะจู่ๆก็ปรากฏตัวออกมาเฉยเลยอะเนอะ
พวกฉันที่อยู่หน้างานก็ยืนอึ้งกันไปหมด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันเหลือเชื่อจริงๆค่ะ
การเคลื่อนไหวของเขาก็ดูดุเดือดมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน จะเรียกว่าออกแนวป่าเถื่อนหรือยังไงดีนะ
แต่ว่าทำไมมนุษย์ยักษ์นั่นถึงต้องสู้กับบาซันก้าด้วยล่ะครับ
ไม่รู้สิ แต่คงไม่ใช่เพราะจับมันมากินแน่ๆละ จากที่เห็นหน้างานคิดว่ายังไงบ้าง
เอ้ยฉันก็ดูไม่ออกถึงขั้นนั้น แต่ว่าถ้าให้พูดตามความรู้สึกก็ เหมือนเขาจะพยายามช่วยปกป้องพวกเรานะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ย อันนี้ความเห็นสำคัญเลยอะ
พอคิดอย่างนั้นแล้วก็ให้อารมณ์เหมือนกับมิตรแห่งความถูกต้องเลยเท่ดีนะครับเนี่ย
จะว่าไปเขาปล่อยแสงลำแสงมั้งจากมือแบบนี้ด้วยค่ะ
มาซันก้าก็ทำได้เหมือนกัน เป็นสิ่งมีชีวิตแท้ๆแต่ปล่อยอาวุธบินได้ด้วยยอดเลยเนอะ
นั่นนะสิครับทำได้ยังไงไม่เข้าใจเลย
แถมตอนสุดท้ายมีขว้างอะไรบางอย่างที่หน้าตาเหมือนหอกแสงด้วยค่ะ
และสิ่งนั้นก็ทำให้บาซันก้าแหลกเป็นจุน ได้เป็นคนที่อยู่หน้างานนี่น่าอิจฉาจริงๆเลยนะ
ไม่เลยค่ะ คุณอาจจะพูดอย่างนั้น แต่ทางฉันนึกว่าจะตายซะแล้ว เพราะยักษ์ใหญ่สองตัวเล่นมาฟัดกันตรงหน้าฉันเลยนะ
อืมอืม อืม อืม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 บางครั้งข่าวก็เป็นสิ่งที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้มันมานะ
ไม่เจอกับตัวก็พูดได้สิคะคุณซาบุ
<laughs>
ว่าแต่ว่ามนุษย์ยักษ์นั่นเป็นใครกันเหรอครับ สูงราวห้าสิบเมตรสินะครับ
ไม่รู้สิ ที่ว่าชื่ออุลตร้าแมนเบลซ่าก็เพราะแค่เห็นหน่วยพิทักษ์โลกเขาเรียกอย่างนั้นน่ะ
อืมก็นั่นไงอุลตร้าแมนที่ว่าเป็นที่เล่าลือในหมู่นักบินอวกาศมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะรู้เยอะเหมือนกันนี่คะ
อืมก่อนหน้านี้ฉันเคยทำเรื่องเล่าตำนานเมืองในรายการหนึ่งน่ะก็รู้ตอนนั้นแหละ
อืม
แล้วเบรสซ่านี่หมายถึง
เอ๊ะแล้วมาถามเรื่องนั้นกับฉันทำไมเล่าเจ้านี่ <laughs> เรโกจังรู้อะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะ
อ๋อยังเป็นปริศนาต่อไปสินะ เออแล้วสัตว์ประหลาดตัวต่อไปชื่อว่าอะไรนะเออเกดอสใช่หรือเปล่า
อ๋อ ตัวที่โผล่มาจากทะเลสินะคะ
อ่าใช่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 นั่นแหละ
เออแต่ว่าตอนนั้นทีมงานฉันไปไม่ทันนะคะ เพราะมันอยู่ไกล
อ้าวโอ้ยงั้นหรอกเหรอ
อืม
อ๋ออันนั้นมีที่สถานีท้องถิ่นถ่ายเอาไว้นะครับ
อ่ะโอ้งั้นเปิดให้ดูนิดนึงสิ
ช่วยรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ
เจ้าตัวนี้น่ะเหรอเกดอส
หน้าตาค่อนข้างออกไปทางปลานะคะ
เออ
ว้า โรงงานโดนถล่มซะแล้วล่ะครับ สุดยอดเลย
ฉันไปค้นข้อมูลที่หอสมุดมา ดูเหมือนเจ้านี่จะเคยปรากฏตัวในยุคเอโดะด้วยค่ะ
<laughs> เก่าแก่ขนาดนั้นเชียวเป็นสัตว์ประหลาดแผนโบราณสินะ
เออไม่ใช่มั้งครับ โอ้ อุลตร้าแมนออกมาแล้วล่ะครับ
เนี่ยออกมาเพื่อสู้กับสัตว์ประหลาดจริงๆ พอเห็นแบบนี้แล้วที่เมื่อกี้มัตสึบอกว่าเขาเป็นมิตรแห่งความถูกต้องก็ไม่น่าจะผิดละมั้งฉันเริ่มคิดอย่างนั้นขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยคนอะไรอะ
อู้เจ้านี่ก็มีอาวุธบินเหรอเนี่ย
สัตว์ประหลาดเป็นแบบนี้ทุกตัวมั้งคะ เฮ้ยอย่าแหยง
<laughs> มันปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยเหรอเจ๋งจริงแฮะ นี่สินะหอกแสงที่เรโกจังพูดถึงเมื่อตะกี้
โอ้ยมันหนีไปซะแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวดิ จะทำอะไรนะ เฮ้ยตกปลาหรือไง
อุลตร้าแมนก็ตกปลาเป็นเหรอเนี่ย
ได้แล้ว
เวียงเบ็ดทีเดียวได้เลยเป็นภาพที่งดงามมาก
ว้าเหมือนปลาย่างเสียบไม้เลย
เออเห็นแล้วรู้สึกอยากกินปลาย่างขึ้นมาเลยฮะ
ไม่ใช่เวลามาพูดติดตลกนะคะ หลังจากนั้นฉันก็เข้าไปเก็บข้อมูลในพื้นที่เกิดเหตุโรงงานลูกชิ้นปลาอะไรต่างๆเสียหายยับเยินเลยล่ะค่ะ
อืมเราต้องช่วยส่งเสียงให้ประชาชนกลุ่มนั้นด้วยล่ะนะ
อืม
ไม่ใช่เอาแค่ภาพสวยๆ ต้องจับกล้องไปตรงเท้าของสัตว์ประหลาดกับอุลตร้าแมนด้วย
อืมนั่นสินะครับ
งั้นคนคนนั้นก็น่าจะใช้ได้นะ
ฮะอืมอะไรมีเบาะแสอะไรเหรอ
ก็ตอนนั้นมีสัตว์ประหลาดทากานูล่าที่หน้าตาเหมือนแมลงยักษ์โผล่มาไงล่ะคะ
อ๋อที่อิบารากิอ๋อที่มันบุกโจมตีศูนย์พลังงานใหม่อะไรสักอย่างนั่นเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทีเทเรียมคือว่าเขาเป็นนักฟิสิกส์อยู่ที่ศูนย์วิจัยแห่งนั้นน่ะ
อืม
ดังนั้น เอ่อ อ๋อ ใช่ใช่คุณโอคาวะ ฉันเคยไปสัมภาษณ์มาเขาพูดเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ
เหตุการณ์นั้นคือตอนนั้นนี่ครับตอนที่เอิร์ธกาลอนอาวุธลับของหน่วยพิทักษ์โลกได้ออกปฏิบัติการเป็นครั้งแรก
อะไรกันมาสือนายก็รู้เยอะเหมือนกันนี่
<laughs> แหมพอดีผมชอบเจ้าตัวนั้นนะครับ
โอตาคุสายทหารสินะ
<laughs>
นั่นแหละเห็นว่าคุณโอคาวะคนนั้นก็อยู่ในที่ที่เอิร์ธกาลอนปฏิบัติการด้วยค่ะ
อย่านะเว้ยห้ามทำลายแท้งของฉันนะ
คุณโอคาวะไปกันเถอะค่ะ
ฟังจากที่คุณโอคาวะเล่าดูเหมือนว่าทากานูล่าตั้งใจจะมากินทีเทเรียมค่ะ
มันอร่อยละครับของแบบนั้นเนี่ย
ไม่หยุดการโจมตีระลอกนี้ก่อนเราไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นมัน
ไม่เข้าใจนิสัยการกินของสัตว์ประหลาดเลย
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคุยกับใครกันเหรอ
ทันใดนั้นเอิร์ธกาลอนที่ว่านั่นก็มาปรากฏตัว
มาแล้ว
นั่นมันตัวอะไรกันดีจังนะผมก็อยากเห็นบ้างจังเลย
แล้วจากนั้นเอิร์ธกาลอนกับทากานูล่าก็เปิดฉากสู้กันค่ะ
ฉันว่าคุณโอคาวะคนนั้นก็คงไม่คิดว่าตัวเองจะรอดตายสินะ
ไม่นะเขาเล่าเรื่องแบบออกรสออกชาติมากเลยล่ะค่ะสงสัยจะเหมือนแม่จังเขาเป็นคนชอบอะไรแนวนั้นน่ะ
อิจฉาจังเลย เฮ้ยอิจฉาจัง
โดยเฉพาะตอนที่เอิร์ธกาลอนยิงลำแสงออกมาจากปากเขาบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ
อิจฉา
บ่นอยู่ได้หนวกหูหน้ามัตสึ
แต่หลังจากนั้นไม่ทันไรก็โดนเล่นงานแพ้เลยค่ะ
ก็เพิ่งออกศึกครั้งแรกนี่นะชั่วโมงบินยังไม่มากพอนะครับ
โอ้โหนี่นายพูดโดยที่อยู่ในฐานะอะไรกันเนี่ย
เสร็จแล้วต่อจากนั้นอุลตร้าแมนเบลซ่าก็โผล่มาอีกคนนึง
เฮ้มาอีกแล้วเหรอ
แต่ดูเหมือนว่าเบลซ่าเองก็ต่อสู้ลำบากเหมือนกันค่ะ เพราะอย่างนั้นเอิร์ธการลอนก็เลยช่วยยิง missile เพื่อเป็นการคุ้มกันให้เบรซ่า
ช่วยเบลซ่าเหรอ อืมก็หมายความว่าหน่วยพิทักษ์โลกมองว่าเบลซ่าเป็นมิตรที่อยู่ฝ่ายเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
อืมเรื่องนั้นฉันเองก็ไม่แน่ใจค่ะ
กรณีนี้เขาอาจจะแค่เห็นว่าทากานูล่าเป็นภัยมากกว่าก็ได้นะครับ
ใช่ใช่เพราะคุณโอคาวะบอกว่ามันกินทีเทเรียมเข้าไปมากเกินก็คือมีโอกาสที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อเลยล่ะ
โอ้ยน่ากลัวแล้ว สุดท้ายเนี่ยจบยังไงอะ
เห็นว่ามันยิงพลังงานที่กักไว้ในตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าหมดนะคะ
อุลตร้าแมนก็เลยพลอยรอดตายไปด้วยสินะ
ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์คุณโอคาวะก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองเหรออ่ะพูดถึงสัมภาษณ์แล้วเนี่ยไปที่นั่นหน่อยไม่ได้เหรอ ที่ประธานบริษัทถูกจับเมื่อวันก่อนน่ะ
อ๋อ โนไวโอไซเอนซ์
อืม
แม่คิดว่าค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่าที่นั่นกาดหนาแน่นมากเลยล่ะ
อ
อ๋อ๋
อที่เขาลือว่าหน่วยพิทักษ์โลกอาจจะควบคุมข่าวสารอยู่งั้นสินะครับ
เฮ้ยได้ยังไงอ่ะนี่มันเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ
นั่นสิคะโอ้แต่ตอนเจ้านั่นโผล่มาฉันได้ไปทำข่าวที่หน้างานนะ
ฮะ พูดจริงอ่ะ
ค่ะ
มีคลิปด้วยนะครับ
อืม
โอ้งั้นไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ
อืมครับ
โอ้ยหน้าตาน่าจะแจกนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ดูเหมือนมันจะชื่อเรวิลล่าค่ะ น่ารักออกเหมือนนางฟ้าทะเลเลย
เฮ้อย่าล้อเล่นนะ เจ้าตัวนี้ถูกขับไล่ไปเพราะยาของโนไวโอไซเอนส์สินะ
เห็นเขาบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อรุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า เอฟ เค วัน นะคะ
เอิร์ธกาลอนใช้กระสุนหยอดยา เอฟ เค วัน อย่างนั้นเหรอเท่จังเลยนะ
นายเนี่ยพอเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเอิร์ธกาลอนปุ๊บตาโตขึ้นมาใช่ไหม
ตอนที่ฉันไปทำข่าวที่นั่น ก็คิดว่าเป็นเพราะ โนไวโอไซเอนส์ เหมือนกันค่ะแต่
โอ้เบลซ่ารอบนี้ก็ออกมาตามเคยสินะ
นี่คือตอนที่เรวิล่าปรากฏตัวหน้าโนไวโอสาขาใหญ่ค่ะ
โอ้ได้ยินว่าสรุปแล้วประธานคนนั้นจัดฉากเองหมดสินะ
ตามนั้นเลยค่ะ เขาตั้งใจทำแบบนั้นเพื่อขาย เอฟ เค วัน ให้หน่วยพิทักษ์โลกนะ
เพราะงั้นถึงถูกจับเหรอ คนเรานี่พอความโลภครอบงำแล้วไม่ไหวจริงๆเลยนะ ข้างหลังข้างหลังนั่นไงโอ้ยทำอะไรของนายเนี่ยโธ่
คุณซาบุครับไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะครับ
โอ้ยตึกพังพินาศหมดเลยอ่ะ
ประกันจะรับเคลมหรือเปล่าเลยเนี่ย
ก็น่าจะรับมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธกาลอนทำอะไรบางอย่างแล้ว
เหมือนจะขว้างแท้งเก็บไนโตรเจนเหลวใส่เรวิล่าเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของมันนะคะ
หัวดีจังเลยนะ
สุดท้ายอุลตร้าแมนกับเอิร์ธกาลอนก็ร่วมมือกัน ปราบสัตว์ประหลาดลงได้อีกครั้งสินะ
เป็นภาพที่งดงามจริงๆเลยนะครับ แต่พอย้อนดูแล้วก็รู้สึกว่าสัตว์ประหลาดโผล่มาบ่อยจังเลยนะนะครับ
อืม ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
เพราะงี้ไงถึงต้องทำรายการพิเศษ
อืมแต่ว่าช่องอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะนะครับรายการแนวนี้
นั่นน่ะสิ มีตั้งหลายช่อง
ไม่หรอกฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะนะเราถึงต้องทำของเราให้แตกต่างไงไม่งั้นก็ไม่ได้เรตติ้งแน่
เฮ้ย ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะค่ะ
เออแล้วพอมีบ้างไหม แบบว่าไอเดียดีๆหืม
อื
อื
ม
มนึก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 ให้ออกอืมนึก โอ้ยไม่ได้เรื่องคิดอะไรไม่ออกเลย
พักสักนิดก่อนดีไหมคะ
เห็นด้วยครับ
เย้
เออถ้างั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
โอ้ยไม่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 
เฮ้ย
อืม
ถือโอกาสนี้สัมภาษณ์หน่วยพิทักษ์โลกเลยดีไหมคะ
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมล่ะคะพาดหัวประมาณว่าหน่วยที่ปกป้องความสงบสุขจากเหล่าสัตว์ประหลาดอะไรแบบเนี้ย
เออดีดีดีอืม
นะ
เออ
อืม
มันจะดีแน่เหรอครับ
ไม่ได้เหรอ
อืมก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะครับ แต่ผมฟังมาจากเพื่อนโอตาคุสายทหารคือว่าเมื่อวันก่อนเกิดเหตุวุ่นวายแถบโทโฮคุใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อที่ว่ามีสัตว์ประหลาดหลับอยู่ใต้ลานฝึกอะไรนั่นน่ะเหรอ
อืม หน่วยพิทักษ์โลกก็เลยใช้เรลกันแบบใหม่ เรลกันนั่นน่ะ ดูเหมือนว่าจะชื่อว่าเมกาช็อตนะครับมันติดตั้งระบบติดตามรุ่นใหม่ล่าสุด ทำให้เล็งเป้าอัตโนมัติได้แม่นยำมากเลยล่ะครับ
นี่นาย ไปได้ข้อมูลพวกนั้นมาจากไหนกัน
ดูถูกเครือข่ายโอตาคุสายทหารแบบนี้ก็แย่นะสิครับ และระหว่างที่ฝึกใช้งานเมกาช็อตสัตว์ประหลาดมันก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินด้วยล่ะครับ
อ๋อฉันเองก็ได้เช็คข้อมูลมานิดหน่อย เห็นว่าเป็นเทพคุ้มครองที่เล่าสืบต่อกันมาในแถบโทโฮคุชื่อโดรุโกะนะคะ
โอ้สมกับเป็นรอยโกะจังรู้ทุกเรื่องจริงๆนะ
ดูถูกฝีมือการเก็บข้อมูลของฉันแบบนี้ก็แย่สิคะ
แหมยิ้มเยาะใส่กันทั้งคู่เลยนะ
จำได้ว่ารอบนี้เบรซ่าก็โผล่มาด้วยอีกเหมือนกัน
ไปหมดทุกที่เลยนะเบลซ่า
แต่ว่าถ้าหากเมกาช็อตยังทำงานอยู่ถึงเป็นเบรซ่าก็งานหนักแน่ครับ เพราะว่ามันมีระบบติดตามรุ่นใหม่ล่าสุดยังไงล่ะครับ
แล้วทำไมนายท่าทางภูมิใจนักล่ะ แล้ว สุดท้ายมันจบยังไงเหรอ
เออฉันก็ไม่รู้รายละเอียดถึงขนาดนั้นค่ะ จงหลับซะเถอะ เออแต่ดูเหมือนจะหาทางทำให้โดรุโกะสงบลงจนได้นะนะ
อะไรเนี่ยตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เขาไม่ปล่อยข้อมูลอะไรมาเลยนี่คะ
เอาเถอะเอาเป็นว่าเข้าใจเรื่องเร็วกันที่วุ่นวายแล้วล่ะนะแต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการสัมภาษณ์หน่วยพิทักษ์โลกงั้นเหรอ
หลังเกิดเรื่องเห็นว่าหน่วยพิทักษ์โลกเคร่งเครียดมากสอบถามไปกี่รอบก็บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
โอ้
พวกนักข่าวก็ถูกไล่ออกมากันหมดเลย
มิน่าล่ะถึงไม่มีข้อมูลหลุดมาทางนี้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้นขอสัมภาษณ์เดี่ยวไม่ได้แง่แง่เลยล่ะ เฮ้ย ถ้าฝืนดึงดันแล้วโดนเพ่งเล็งขึ้นมา คราวหลังจะทำงานลำบาก ช่วยไม่ได้นะคะ
ช่วยไม่ได้ เหรอ
คุณซาบุ
มีอะไรงั้นเหรอครับ
ถ้างั้นก่อนกลับ ฉันขอแวะที่หนึ่งได้ไหม
ค่ะ
เออ
เอ๊ะมีที่แบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรก
วิวสวยมากเลยนะครับ
นะ
ภายในเมืองนี้น่ะนะ ก็อย่างที่รู้กันว่ามีคนอาศัยอยู่มากมาย แต่พวกเขาใช้ชีวิตต่างกัน
ทำไมจู่ๆถึง
เวลาที่ เจออะไรไม่เป็นไปตามที่หวังฉันจะชอบมาที่นี่ เพื่อย้ำว่าการบอกเล่าความจริงแก่คนในเมืองนี้มันคืองานของฉัน เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้เลือกวงการนี้ไงเล่า
คุณซาบุ
เพราะฉันไม่อยากจะลืม ความตั้งใจแรกเริ่มของฉันน่ะ
ว่าไปแล้วก็จริงนะคะ
แต่ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นก็ยังอดห่วงเรื่องเรตติ้งไม่ได้ฉันก็ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดีแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะตอนนี้คุณซาบุเท่มากๆเลยล่ะ
มาดแมนสุดๆเลยครับ
ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะ เรื่องสัมภาษณ์หน่วยพิทักษ์โลก ลองดูสักตั้งเถอะเรโกจัง
นั่นสินะคะ ต้องลองชนดูสักตั้งนะ
เรามาช่วยกันสร้างสุดยอดรายการพิเศษด้วยกันเถอะนะ
ค่ะ
มาช่วยกันเถอะครับ
โอ้
<laughs>
<laughs>
เอาละ
เฮ้ย
อ่า ใครนะ
เฮ้ย
ฮัลโหล อ๋อครับหัวหน้าครับ แหมรายการพิเศษรอบหน้าผมจะทำให้เป็นรายการที่ดีที่สุดเลยล่ะเอ๊ะ สปอนเซอร์ขอมาว่า ให้เปลี่ยนเป็นฉายอนิเมะแทนเหรออ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวครับเออโกหกหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลเออเออ เออ ได้ไงอ่ะ
อ๋อ จริงด้วยสิฉันต้องไปทำข่าวอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่นะ เออคือถ้าอย่างนั้นฉันก็คงต้องขอตัว ลาเลยนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิครับ คุณเรโกะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนครับ เอ้ยไม่เป็นไรนะครับคุณซาบุ
มาเสือ
เอ้ยเอ้ย คุณซาบุครับ
แสงน่าหวาดกลัวปกคลุมท้องฟ้า เมื่อแผนการของมนุษย์ดาวคานันบังเกิดผลเครื่องจักรทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาก็พากันคลุ้มคลั่ง อุลตร้าแมนเบสซ่าตอนต่อไปออโรราแห่งการรุกราน คำพูดที่เชิญชวนบันโดยาซิโรบุคือคำสอนของเทวดาหรือเสียงกระซิบของปีศาจกันแน่
今一つになってつなぐ未来へさ、暗闇切り裂いて遥かな場所へ限界。